ทำไมคนเราต้องเหยียบเงาคนอื่นให้ตัวเองดูสูงขึ้น เคยไหมครับ ที่คุยกับใครบางคนแล้วรู้สึกว่าตัวเราหดเล็กลงเรื่อยๆ จนแทบจะมุดลงดิน เราทุกคนน่าจะมีเพื่อนร่วมงาน ญาติผู้ใหญ่ หรือคนรู้จักสักคนที่มีความสามารถพิเศษ ในการเปลี่ยนบทสนทนาธรรมดา ให้กลายเป็นเวทีประกาศศักดาของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรไป เขาจะมีเรื่องที่เหนือกว่ามาทับถมเสมอ เมื่อวานรถติดมากเลยครับพี่ สอง ชั่วโมงแน่ โอ้ย แค่นั้นจิบจิบ สมัยพี่นะ ติด สี่ ชั่วโมง พี่ยังนั่งทำงานในรถได้สบายๆ เดือนนี้ผมทำยอดขายได้ทะลุเป้าแล้วนะ ก็ดีนะ แต่ถ้าเทียบกับตอนอายุเท่าเรา พี่ทำได้เยอะกว่านี้ สอง เท่า ฟังแล้วมันชวนให้กำหมัดแน่น ๆ ในกระเป๋ากางเกงใช่ไหมครับ คำถามที่น่าสนใจคือ เขาทำไปทำไม ทำไมต้องพยายามข่มคนอื่นให้ดูด้อยกว่า เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น เขาไม่รู้ตัวหรอว่ามันทำให้บรรยากาศมาคุ แล้วทำให้คนไม่อยากคุยด้วย คำตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คืออีโก้นั่นแหละครับ แต่ถ้าเราลองกระเทาะเปลือกของอีโก้อันแข็งแกร่งนั้นออกมาดู เราอาจจะเจอสิ่งที่น่าตกใจซ่อนอยู่ข้างใน ในทางจิตวิทยาเขาบอกว่า พฤติกรรมยกตนข่มท่าน หรือ superiority complex จริง ๆ แล้วมันคือเหรียญอีกด้านหนึ่งของปมด้อย หรือ inferiority complex ครับ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองจริง ๆ เขาไม่จำเป็นต้องตะโกนบอกใครต่อใครว่าเขาเก่ง สิงโตไม่เคยต้องเดินไปบอกม้าลายว่าข้าคือราชาแห่งป่าจริงไหมครับ มันแค่เดินออกมา ม้าลายก็วิ่งหนีแล้ว แต่คนที่ต้องคอยบอกคนอื่นว่าตัวเองเก่ง ตัวเองแน่ ตัวเองผ่านมาเยอะ ลึกๆแล้ว เขาคือคนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรงข้างในใจ เขาเหมือนคนตัวเตี้ยที่พยายามเขย่งเท้าตลอดเวลา เพื่อกลัวคนอื่นจะมองไม่เห็น หรือเหมือนปลาปักเป้าที่ต้องพองตัวให้ใหญ่ยักษ์ เวลาที่รู้สึกว่ามีภัยคุกคาม ภัยคุกคามที่ว่าอาจจะไม่ใช่สัตว์นักล่าที่ไหน แต่อาจจะเป็นความสำเร็จของคุณ ความสุขของคุณ หรือแม้แต่รอยยิ้มของคุณที่ไปสะกิดแผลใจบางอย่างของเขา ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกำลังจะถูกลดความสำคัญลงหรือเปล่า ผมรู้ว่าคุณน่าจะพยักหน้าอยู่ และอาจจะเริ่มมองคนขี้โม้เหล่านั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าข้างในใจเขาคือถังที่ก้นรั่ว ไม่ว่าเขาจะเติมคำชม หรือความสำเร็จลงไปเท่าไหร่ มันก็ไหลออกหมด ไม่เคยเต็ม เขาเลยต้องคอยขโมยพลังงานจากคนอื่น ด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำลง เพื่อให้เขารู้สึกว่าตัวเองลอยสูงขึ้นมาเหนือปากถังได้ชั่วคราว มันเป็นวิธีการเติมเต็มคุณค่าในตัวเองที่น่าเศร้านะครับ เพราะมันไม่ยั่งยืน และยิ่งทำเขาก็ยิ่งโดดเดี่ยว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ การที่เรามักจะเผลอเล่นเกมนี้ไปกับเขาด้วยโดยไม่รู้ตัว เวลาเราโดนข่ม สัญชาตญาณแรกของเราคือการสวนกลับหรือการป้องกันตัวใช่ไหมครับ พี่ทำได้สองเท่าเหรอครับ แต่ยอดของผมเนี่ยเป็น new high ของบริษัทเลยนะ พอเราโต้ตอบเขาก็ยิ่งต้องงัดไม้ตายที่ใหญ่กว่ามาทับเราอีก กลายเป็นการแข่งกันสร้างตึกรัตฟ้าบนดินเลน ที่สุดท้ายก็พังครืนลงมาทั้งคู่ บรรยากาศในที่ทำงานหรือในวงเล่า เลยกลายเป็นสนามรบของอีโก้ ที่ไม่มีใครฟังใคร ต่างคนต่างรอจังหวะให้อีกฝ่ายเงียบ เพื่อจะได้พูดเรื่องความเจ๋งของตัวเองแทรกขึ้นมา บางทีนะครับ วิธีรับมือกับคนพวกนี้ที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่การสู้ แต่คือการถอยออกมามองด้วยความเข้าใจและเวทนาเล็กๆ ถ้าเรารู้ว่าการที่เขาเสียงดัง เพราะเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ถ้าเรารู้ว่าการที่เขาอวดเบ่ง เพราะเขากลัวคนจะไม่รัก เราอาจจะเลิกโกรธ แล้วเปลี่ยนเป็นยิ้มแห้งๆให้แทน อ๋อเหรอครับ พี่เก่งจังเลยครับ พูดไปเถอะครับ มันไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไร และมันเหมือนการโยนเนื้อชิ้นเล็ก ๆ ให้สุนัขที่กำลังเห่ากระโชก เพื่อให้มันเงียบเสียงลง แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันคงจะจบสวยๆ ถ้าผมบอกว่าคนอื่นคือตัวปัญหา แต่ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ บางครั้งเราเองนี่แหละครับ ที่เป็นคนยกตนข่มท่านเสียเอง เคยไหมครับ เวลาเพื่อนมาปรึกษาปัญหา แล้วเราเผลอพูดว่า เรื่องแค่นี้เอง แกต้องทำแบบฉันสิ หรือเวลาเห็นใครทำอะไรพลาด แล้วเราหลุดปากว่า ฉันบอกแล้ว เห็นไหม ถ้าเชื่อฉันตั้งแต่แรกก็จบ ประโยคพวกนี้ฟังดูเหมือนความหวังดีนะครับ แต่ลึกๆ มันแฝงความรู้สึกเหนือกว่าอยู่ในทุกอณู มันคือการบอกเป็นนัยว่า ฉันฉลาดกว่าเธอ ฉันมีประสบการณ์มากกว่าเธอ เราเสพติดความรู้สึกของการเป็นผู้รู้ เป็นผู้ชี้แนะ เพราะมันทำให้เรารู้สึกมีอำนาจ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า โดยที่เราอาจจะลืมไปว่า คนที่มาปรึกษา เขาอาจจะไม่ได้ต้องการฮีโร่ เขาแค่ต้องการเพื่อนที่นั่งฟังเงียบๆ โดยไม่ตัดสิน เส้นระบังระหว่างความหวังดีกับการข่มมันบางเฉียบเลยนะครับ และบ่อยครั้งเราก็ก้าวข้ามเส้นนั้นไปด้วยเจตนาที่คิดว่าบริสุทธิ์ ถ้าคุณเคยคิดแบบนี้เหมือนกัน หรือเคยเผลอสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำโดยไม่รู้ตัว กดไลค์สารภาพบาปไว้ได้ก็ได้ครับ โลกเราทุกวันนี้มันถูกออกแบบมาให้เราต้องแข่งกันโดดเด่นครับ ยอดไลค์ ยอดวิว ตำแหน่งงาน ฐานเงินเดือน ทุกอย่างมันบีบให้เราต้องโชว์ของ เราเลยเห็นคนพยายาม humble brag หรือถ่อมตัวแบบอวดอวดกันเต็มฟีดโซเชียล เฮ้อ เหนื่อยจัง เดือนนี้ต้องบินไปดูงานยุโรปอีกแล้ว อยากนอนดูซีรีส์อยู่บ้านเฉยๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ดูสิ ชีวิตฉันดีนะ ฉันเป็นคนสำคัญนะ บริษัทขาดฉันไม่ได้นะ เราทำไปทำไมครับ เพราะเรากลัวว่าถ้าเราอยู่เฉยๆ โลกจะลืมเรา เรากลัวว่าเราจะกลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรน่าจดจำ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ความเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสักนิดครับ คนที่แน่จริง เขาจะมีความนิ่งที่น่าเกรงขามครับ เขาไม่จำเป็นต้องพูดทับใคร เพราะผลงานของเขามันตะโกนดังกว่าเสียงพูด เขาไม่จำเป็นต้องทำตัวใหญ่โต เพราะเขาสบายใจกับการเป็นคนตัวเล็กๆ ที่มีความสุข คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าคนที่รวยจริง ๆ มักจะแต่งตัวเรียบๆ คนที่เก่งจริง ๆ มักจะฟังมากกว่าพูด และคนที่มีความสุขจริง ๆ มักจะไม่ค่อยโพสต์ความสุขนั้นเท่าไหร่ เพราะเขาอิ่มจากข้างในแล้วครับ ไม่ต้องรอเศษอาหารจากใครอีกแล้ว การยกตนข่มท่าน มันคือปฏิกิริยาของคนที่ยังหิวโหยการยอมรับครับ เหมือนเด็กที่ร้องไห้เสียงดัง เรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่ ถ้าวันหนึ่งเราเจอคนแบบนี้อีก แทนที่จะหงุดหงิด ลองมองให้ทะลุเสื้อเกราะหนาๆของเขา เข้าไปเห็นเด็กน้อยขี้เหงาที่ซ่อนอยู่ข้างใน เราอาจจะเปลี่ยนจากความหมั่นไส้เป็นความเข้าใจ และที่สำคัญที่สุด ต้องหมั่นส่องกระจกดูตัวเองด้วยนะครับ ว่าในวันที่เรารู้สึกไม่มั่นใจ เราเผลอไปหยิบเสื้อเกราะตัวนั้นมาใส่ แล้วไปเดินชนคนอื่นจนเจ็บตัว เพื่อปกป้องความเปราะบางของตัวเองบ้างหรือเปล่า เพราะคนที่สูงส่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่เหยียบหัวคนอื่นเพื่อปีนขึ้นไปข้างบนครับ แต่คือคนที่ก้มลงไปฉุดมือคนข้างล่าง ให้ลุกขึ้นมายืนด้วยกันต่างหาก และเชื่อผมเถอะครับว่า วิวที่มองเห็นจากข้างบน ตอนที่มีเพื่อนยืนอยู่ข้างๆ มันสวยงามกว่าวิวที่ต้องยืนดูอย่างโดดเดี่ยว บนยอดเขาแห่งอีโก้ตั้งเยอะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับ